ที่ถ้าว่าเรามันทำได้อย่างนั้น มันเป็นการบรรเทาความเคยชิน แล้วมันเป็นการทำให้ไม่มีการหล่อเลี้ยง ไม่เพิ่มอาหารให้แก่ มัน มันก็ตายได้เหมือนกันคือตายอย่างถูกถอนรากเหมือนกัน ตัวอย่างเช่นพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า นิวรณ์ห้าเป็นอาหารของอวิชชา อวิชชาอยู่ได้เพราะได้กินอาหารคือนิวรณ์ห้า ที่ก็เราอยู่อย่างที่ไม่เกิดนิวรณ์ห้า ดูสัก10 ปี 20 ปี อวิชชาก็พร้อมลงพร้อมลงพร้อมลง ทั้งที่ว่าไอ้บังคับนิวรณ์นี่มันเป็นสมถะเท่านั้นนะแต่มันก็กำจัดอวิชชา เพราะว่าอวิชชามีนิวรณ์ห้าเป็นอาหาร ข้อนี้มันต้องอธิบาย ว่าการที่บุคคลคนหนึ่งไม่มีกามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉา มันอยู่ได้ด้วยอำนาจของปัญญา ตามสัดส่วนนะมันจึงจะอยู่ได้โดยไม่มีวิจิกิจฉาเป็นต้น หรือว่าอำนาจ ที่ควบคุมจิตได้ถึงขนาดนี้มันมีอำนาจนะมากถึงขนาดนี้มัน ทำให้ มีความรู้ อย่างน้อยก็รู้ว่ามันไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้ไม่ควรจะมีสิ่งเหล่านี้ ไม่ต้องการเลย กามฉันทะหรือพยาบาท ทีนี้ภิกษุสามเณรอยู่โดยนิวรณ์ห้า ข้อหนึ่งกามฉันทะ ไอ้เรื่องเพศเนี่ยคงจะฝันกันบ่อยๆ ที่ไอ้กามเรื่องกิน เรื่องนอนเรื่องใช้ไม้สอยไอ้ที่มันอร่อย สนุกสนานสวยงามเนี่ยนี่ก็เรียกว่าเป็น สงเคราะห์อยู่ในกามฉันทะเหมือนกันคือกิเลสเครือเดียวกันกับความโลภความ กำหนัด อยากจะกินอาหารให้อร่อยพออร่อยแล้วก็อร่อยในอาหารนั่นเขาเรียกว่าความกำหนัดในอาหารนั้นในรสของอาหารนั้น กิเลสนี้มันก็สงเคราะห์กันในประเภทกามฉันทะเหมือนกัน เพราะว่ากามะนี่หมายถึงรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะได้ทั้งห้าอย่าง ถ้าลงเป็นอร่อยก็ต้องเป็นในกามะ เป็นที่ตั้งแห่งกามะ ก็มีฉันทราคะในสิ่งนั้น นี่คือกิเลสที่เรียกว่าสังโยชน์บ้าง อนุสัยบ้าง อุปาทานบ้าง มีฉันทราคะในรสอร่อยทางกามอย่างใดอย่างหนึ่งนะ นั่นคือตัวกิเลสที่เรียกว่า อนุสัย สังโยชน์อุปาทานเช่นกามุปาทานเช่น ราคานุสัย เช่น กามราคะสังโยชน์เป็นต้น เดี๋ยวนี้ยังชอบ อร่อยกันอยู่ อร่อยทางตาก็เรื่องสวยงาม ทางหู ก็ยังชอบร้องเพลงกันอยู่ ทางจมูกก็ยังชอบกลิ่น ลิ้น ก็ยังชอบอร่อยกันอยู่ ไม่ชอบกินอาหารอย่างพระ ยังชอบกินอาหารอย่าง ชาวบ้านอย่างคหบดีอยู่ บวชพระบวชเณรแล้วยังต้องสั่งปิ่นโตพิเศษมากินอยู่อย่างนี้มันก็ไม่ได้การฝึกฝน ในส่วนนี้ ซึ่งก็รวมอยู่ในคำว่ากามฉันทะ ส่วนรูป ส่วนรส ที่ยังชอบนอนสบาย แทนที่จะนอนกระดานนอนเสื่อยังชอบไอ้ของอ่อนนุ่ม อันนี้ก็เรียกโผฏฐัพพะอร่อยทางผิวหนังก็ยังเป็นกามฉันทะ ถ้าภิกษุหนุ่มสามเณรยังชอบอย่างนี้อยู่มันก็ยังมีเรื่อง กามฉันทะไม่ยินดีในการฝึกฝนควบคุม บังคับไปส่วนที่เป็นกามฉันทะที่เรียกว่านิวรณ์ข้อที่แรก นิวรณ์ข้อที่สองเรียกว่าพยาบาท แปลว่าจิตที่ประทุษร้าย ในแง่ไหนในความหมายไหนก็ตามจิตที่มันประทุษร้ายก็เรียกว่าพยาบาท โกรธก็ได้จองเวรก็ได้ คิดประทุษร้ายก็ได้ ถ้าว่าคนมันลืมไปในเรื่องกามฉันทะ ไม่สงสัยมันก็ลืมไปในเรื่องพยาบาท โดยมากก็เห็นว่าไม่สำคัญ ก่อนบวชเคยชินในการที่จะโกรธใครก็ได้ด่าใครก็ได้ นินทาใครก็ได้วิพากษ์วิจารณ์ใครในแง่ร้ายก็ได้จนชินเป็นนิสัย พอบวชเป็นพระแล้วก็ไม่อยากจะละ มันจึงมีการพูดคำหยาบ มีการ คิดประทุษร้าย ตลอดถึงการที่ ไม่รู้จักยอม นี่ต้องพูดซ้ำว่ากิเลสนี่มันเนื่องสัมพันธ์กันไปทั้งหมดเลยชื่อว่ากิเลสแล้วมันจะสัมพันธ์กันไปหมดได้ ราคะโทสะโมหะที่เรียกว่าแยกกันแล้วเป็นหมวดหมวดหมู่หมู่พวกพวกกันแล้วมันก็ยังมีส่วนสัมพันธ์ เช่นรักมากก็โกรธมาก การที่จะโกรธมากก็ต้องมีอะไรที่มันรักมาก ถ้ารักมากมันก็คือโง่มาก ถ้ามันไม่โง่มากเกินไปมันก็ไม่รักมากเกินไปอย่างนี้เป็นต้น นี่เรียกว่าส่วนที่มันสัมพันธ์กัน เมื่อยังมีมากในเรื่อง กามฉันทะมันก็มีมากในเรื่องพยาบาท มันจึงมีความคิดที่ประทุษร้ายคนนั้นคนนี้โดยไม่มีเหตุผล แต่ทำไปเพื่อความยกหูชูหางของตัวกูของกู พอตัวกูของกูมันได้ยกหูชูหางคนนั้นจะรู้สึกอร่อย อร่อยเพราะกิเลสได้แสดงบทบาทยกหูชูหาง นี่ถ้าเรียกภาษาพระพุทธเจ้าก็ต้องเรียกว่าอัสสาทะของกิเลส อัสสาทะแปลว่ารสอร่อยรสที่ทำให้คนหลง ทุกอย่างมีอัสสาทะ ไม่ว่าอะไรหมดมีอัสสาทะ แม้ในส่วนที่มันเลวเช่นอุจจาระปัสสาวะนี่มันก็มีส่วนที่เป็นอุสาทะอัสสาทะ ไม่แก่ใครก็คนใดคนหนึ่งหรือเวลาใดเวลาหนึ่งในแง่ใดแง่หนึ่ง นี่กิเลสมีอัสสาทะ เมื่อมันได้ ทำหน้าที่ของมันนั่น เช่นมีความกำหนัดมันก็รู้สึกอร่อยมีความโกรธได้ด่าเขาได้โกรธเขาได้ว่าเขามันก็รู้สึกอร่อย ได้โง่ ตามที่มันอยากจะโง่มันก็อร่อยเหมือนกัน